สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรประกาศบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่ารูเบน อโมริมได้แต่งตั้งเฮดโค้ชและก็ผู้เชี่ยวชาญสำหรับแต่ละตำแหน่งของทีมเพื่อพยายามเริ่มต้นฤดูกาลของพวกเขาให้ดีขึ้นจากเดิมโดยรูเบน อโมริมนะครับได้มอบหมายให้ทีมงานของเขาแยกตำแหน่งการทำงานฝึกซ้อมไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกองหลังตำแหน่งกองกลางและก็ตำแหน่งกองหน้าซึ่งนี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของสโมสรเมื่อเทียบกับอดีตกุนซือและหลายคนที่ผ่านมาซึ่งแนวทางของอโมริมเนี่ยก็ถูกยกย่องว่าเป็นวิธีการฝึกซ้อมที่ทันสมัยและยังสามารถระบุข้อบกพร่องเป็นรายบุคคลของนักเตะในตำแหน่งนั้นๆอีกด้วยซึ่งในอนาคตจะสามารถระบุได้ทันทีว่านักเตะคนไหนที่ควรจะได้อยู่กับสโมสรต่อไปและนักเตะคนไหนที่จะได้ย้ายออกจากสโมสรซึ่งก็จะมีความสัมพันธ์และก็เกี่ยวข้องกับกฎการเงินที่แมนยูสุ่มเสี่ยงอยู่ในตอนนี้เป็นอารมณ์ประมาณว่าลดค่าเหนื่อยของนักเตะลงนั่นแหละแล้วก็ไม่อยากซื้อนักเตะที่แพงๆเข้ามานะครับมันก็สุ่มเสี่ยงออกไปนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับนอกจากนี้เนี่ยทางสโมสรแมนยูก็ยังหวังอีกว่าทางด้านรูเบน อโมริมจะช่วยให้ลาสมุทฮอยลุนกลับมามีฟอร์มเปี้ยงป้างอีกครั้งเหมือนสมัยที่เขาอยู่กับอตาลันตาแต่ทว่าทางสโมสรแมนยูก็ต้องการกองหน้าเข้ามาอีกคนอยู่เช่นกันและตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการประชุมซึ่งว่ากันว่ากองหน้าที่จะเข้ามานั้นก็จะเป็นวิกเตอร์ เกเคเลสกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนที่เป็นหัวใจสำคัญในการเล่นในระบบ 3-4-3 ของรูเบน อโมริมและทางด้านรูเบน อโมริมเนี่ยก็ต้องการที่จะดึงกองหน้ารายนี้เข้ามาร่วมทีมมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าค่าตัวของวิกเตอร์ เกเคเลสน่าจะอยู่ที่ประมาณ70ล้านยูโรและดูเหมือนว่าทางนักเตะเองก็ต้องการที่จะย้ายมาร่วมงานกับรูเบน อโมริมอีกครั้งในถิ่น oldtrafford นะฮะและถ้าเกิดว่าดีลของวิกเตอร์ เกเคเลสนั้นล้มเหลวทางสโมสรแมนยูนะครับก็จะเบี่ยงประเด็นไปหาเบนจามิน เซโก้นักเตะของ RB ไลป์ซิกที่ในตอนนี้เนี่ยทางสโมสรแมนยูก็จับตาดูนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดเช่นกันไม่ต่างจากวิกเตอร์ เกเคเลสเลยอย่างไรก็ตามการที่สโมสรแมนยูจะได้2กองหน้ารายนี้เข้ามาร่วมทีมเนี่ยสโมสรแมนยูเองนะครับก็อาจจะต้องเจอกับการแข่งขันที่สูงเหมือนกันนะครับเพราะว่า2กองหน้ารายนี้ได้รับความสนใจหลายทีมในยุโรปเลยณเวลานี้และก็ยังได้รับความสนใจจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียอีกด้วยก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าบอร์ดบริหารแมนยูชุดนี้เนี่ยจะสามารถดิวมาในราคาถูกหรือจะสามารถดิวมาในราคาแพงนะครับอันนี้ก็ต้องจับตาดูนะครับในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 มารอดูกันนะครับผมอันนี้ก็ตามรายงานจากเดวิดออนสตีนนะครับผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกและก็ไมค์แมกกาดผู้สื่อข่าวจากเดอะเทเลกราฟนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกนะครับที่ออกมาอธิบายถึงตลาดขาเข้าแล้วก็ตลาดขาออกของสโมสรแมนยูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะดูในตลาดขาเข้านะครับว่ากันว่าในตอนนี้เนี่ยสโมสรแมนยูรู้สึกประทับใจฝีเท้าของเรียมดีแลบจากเกมที่พวกเขาพบกับอีสวิททาวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและตอนนี้นะครับทางเลียมดีแลบเนี่ยก็อยู่ในลิสต์รายชื่อของปีศาจแดงแมนยูแล้ว แล้วก็ส่งแมวมองไปเฝ้าจับตามองอย่างใกล้ชิด ว่ากันว่าหากแมนยูพลาดจากการเซ็นสัญญากับเกียร์เคเลส แล้วก็เบนจามินเชสโกเนี่ยเลียมดีแลบนี่แหละก็อาจจะเป็นเป้าหมายของแมนยูนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบ็กซ้ายนะครับรู้สึกว่าทางสโมสรแมนยูเนี่ยก็กำลังพยายามมองหาวิงแบ็กฝั่งซ้ายที่เหมาะสมกับระบบการเล่นของรูเบน อโมริมอยู่ ซึ่งตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นตำแหน่งลำดับต้นๆเลยนะครับที่ปีศาจแดงแมนยูจะเซ็นสัญญาเข้ามาแน่นอนในตลาดซัมเมอร์หน้า นอกจากจะเซ็นสัญญากองหน้าจะเซ็นสัญญาวิงแบ็กฝั่งซ้าย ทางสโมสรแมนยูเองเนี่ยก็กำลังหากองกลางที่จะมาจับคู่เล่นกับมานูเอล อูกาเต้ซึ่งแต่ว่ากันว่าตำแหน่งนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญของรูเบน อโมริมนะครับเพราะว่าระบบใหม่ของเขาเนาะเขาอยากจะเอามาให้มันเสถียรมากกว่านี้ ส่วนตลาดขาออกนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ3ราย นั่นก็คือสโมสรแมนยูเนี่ยจะเปิดโอกาสที่จะขาย casemiro ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 โดยมีจุดหมายปลายทางที่สโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียที่กำลังตามจีบเขาอยู่ นอกจากจะมีสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียที่ตามจีบเขาแล้ว ก็ยังมีสโมสรจากลีกตุรกีที่พยายามตามจีบ casemiro อยู่เหมือนกัน ลำดับต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นโจชัวเซิร์กซี เนื่องจากว่าเป็นที่รู้กันภายในของสโมสรว่าโจชัวเซิร์กซีเนี่ยไม่ตอบโจทย์ในระบบการเล่นของรูเบน อโมริม ซึ่งทางบอร์ดบริหารแมนยูเองเนี่ยก็เข้าใจดีถึงจุดนี้ และก็อาจจะเปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมของเขาได้เลยในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าสโมสรที่สนใจในตัวโจซัวเซิร์กซีเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ2สโมสร นั่นก็คือสโมสรยูเวนตุสและก็สโมสรแอสตันวิลล่านะครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นแอนโทนีนะครับที่ว่ากันว่าทางด้านรูเบน อโมริมเนี่ยจะลองให้เขามาเล่นวิงแบ็กฝั่งซ้าย และถ้าเกิดว่าเดอะหมุนนะครับไม่สามารถเล่นได้ตามที่รูเบน อโมริมต้องการ ทางด้านบอร์ดบริหารแมนยูก็ยินดีที่จะขายเขาออกจากทีมทันที ถึงแม้ว่าจะขาดทุนมหาศาลก็ตาม ซึ่งเคสของแอนโทนีเนี่ยก็เป็นเคสที่ชัดเจนที่สุดที่สโมสรแมนยูจะปล่อยเขาออกจากทีม ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถเล่นได้ตรงตามสเปคที่อโมริมนั้นต้องการนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากลอรี่วิทเบลนะครับที่ออกมารายงานว่า สโมสรแมนยูได้เริ่มการเจรจาเพื่อขยายสัญญาของอามัดดีโลออกไป โดยมีการคาดการณ์กันว่าสัญญาของอามัดดีโลจะยาวไปถึง 5 ปี และก็จะมีเงื่อนไขขยายสัญญาออกไปอีก 1 ปี สาเหตุที่สโมสรแมนยูได้เริ่มและก็รีบเจรจาเพื่อขยายสัญญาของอามัดเนี่ยก็เพราะว่าเซอร์จิมแรดคลิฟและบอร์ดบริหารแมนยูมองเห็นถึงความสามารถของอามัดดีโลและอีกอย่างกลุ่มบริหารชุดนี้เนี่ยเป็นกลุ่มบริหารที่ค่อนข้างจะใจร้อน ซึ่งด้วยความใจร้อนของกลุ่มบริหารนี่แหละ ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สโมสรแมนยูพยายามรีบขยายสัญญาอามัดดีโลออกไปนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟลอเรียน พอลเทนเบิร์กนะครับที่ออกมารายงานว่า นุสแซมาสราอุยได้รับการยกย่องจากภายในว่าเป็นนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็นสัญญามาแล้วดีที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะครับ โดยว่ากันว่าทั้งเหล่าคณะกรรมการผู้บริหารและเหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่ฝึกสอนต่างพึงพอใจกับผลงานที่มาสราอุยได้ทำอยู่ปัจจุบันนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าทางมาสราอุยนะครับก็จะตกเป็นผู้เล่นตัวจริงในยุคของผู้จัดการทีมอย่างอามูริมไปแล้ว เพราะไม่ว่าจะให้เขาเล่นในตำแหน่งไหน เขาก็มักที่จะสร้างผลงานได้ออกมาดีเสมอนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแดนนี่เวลเบกนะครับกองหน้าจอมเก๋าของสโมสรไบรตันที่เจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือที่จะย้ายกลับมาถิ่น oldtrafford อีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าแดนนี่เวลเบกเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงว่าอาจจะย้ายกลับสู่สโมสรแมนยูหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยสามารถทำผลงานได้ดีกับสโมสรไบรตันทั้งฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ฤดูกาลนี้ ซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยทางแดนนี่เวลเบกนะครับทำไปแล้ว 6 ประตูแล้วก็ 2 แอสซิสต์แถมเจ้าตัวเนี่ยก็ยังกลายเป็นหัวใจสำคัญของสโมสรไบรตันไปแล้วณเวลานี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับดูว่าการที่แดนนี่เวลเบกจะย้ายกับสโมสรแมนยูเนี่ยน่าจะแห้วนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น ผมมีสมาธิกับสิ่งที่ผมสามารถทำได้กับไบรตันเท่านั้น โดยการที่เป็นเด็กจากแมนเชสเตอร์ ผมมักจะมีเรื่องเชื่อมโยงแบบนี้ หลังเคยเล่นให้กับสโมสรแมนยู และก็มักจะมีข่าวแบบนี้ออกมาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ผมว่าสิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับผม แต่ในปัจจุบันนี้ผมขอโฟกัสแค่กับไบรตันเท่านั้นพอ แดนนี่เวลเบกกล่าวนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็สยบข่าวลือไปเนาะ ไม่น่าจะมีข่าวแดนนี่เวลเบกอีกแล้วนะครับออกมาปฏิเสธชัดเจนแบบนี้ก็ดีนะครับ และอีกอย่างแดนนี่เวลเบกเนี่ยอายุ 34 ปีแล้ว ทางเซอร์จิมแรดคลิฟนะแล้วก็รูเบนอโมริมไม่น่าจะเซ็นสัญญาเข้ามานะครับ เพราะว่าอายุมันเกินเกณฑ์ใช่ไหม30 ปีขึ้นไปเนี่ยเขาไม่อยากเซ็นสัญญาแล้ว เขาจะเซ็นสัญญาแค่เด็ก 17 18 19 อะไรประมาณนี้นะครับ เขาจะปั้นเด็กขึ้นมานะในยุคใหม่ของแมนยูนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากคอนทัสสปอร์ตสื่อของอิตาลีนะครับที่ออกมารายงานว่า สโมสรกาลาตาสลายนะครับได้มอบหมายให้จอร์จกาดี้เอเย่นดังแห่งวงการลูกหนังตุรกีเดินเรื่องคว้าตัวมาคัส rashford ไปร่วมทีมของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 โดยสโมสรกาลาตาสลายเชื่อว่าข้อเสนอ 50 ล้านปอนด์ที่จะยื่นให้สโมสรแมนยูพิจารณาเนี่ยจะเป็นข้อเสนอที่ดีและแมนยูเองก็พร้อมที่จะปล่อยกองหน้าวัย 27 ปีรายนี้ไปร่วมทีมของพวกเขานะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีกระแสดราม่าเกี่ยวกับ rashford อีกนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่ rashford โยนถุงมือลงพื้นระหว่างเกมยูโรปาลีกที่ทางแมนยูสามารถเอาชนะโบโดกลิมไปด้วยสกอร์ 3-2 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับได้เกิดขึ้นในนาทีที่ 69 หลังจากที่ rashford เนี่ยได้ถูกเปลี่ยนตัวกับเมสันเมาท์นะครับแต่ทว่าในจังหวะในเวลาที่เปลี่ยนตัวเนี่ย rashford นะครับได้ยืนต่อหน้าอาโมริมและถอดถุงมือของตัวเองออกโยนทิ้งลงพื้นแล้วก็เหมือนมีปฏิกิริยาที่เหมือนจะไม่เคารพอาโมริมนั่นแหละครับที่แฟนบอลเขาตีข่าวมานะครับเขาดราม่ามาอย่างนี้นะฮะซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้หลายๆคนนะครับต่างก็กลัวว่า rashford เนี่ยอาจจะกลับมาเป็นนิสัยเดิมนิสัยที่เป็นเด็กงอแงและก็ไม่เป็นมืออาชีพในการเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือการที่ rashford มีอิทธิพลในห้องแต่งตัวนี่แหละมันอาจจะทำให้ไปกระทบต่อผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างรูเบน อโมริมหรือเปล่านะฮะนี่ก็เป็นข้อสงสัยของเขานะครับมารอดูกันนะครับว่า rashford จะทำได้หรือไม่นะครับในยุคของอโมริม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานว่าเซอร์จิม แรดคลิฟและบริษัท Ineos ร่วมกันประชุมและหารือเพื่อที่จะซื้อหุ้นที่เหลืออยู่จากตระกูลเกลเซอร์ 44% และถ้าเกิดว่าเซอร์จิม แรดคลิฟสามารถซื้อหุ้น 44% ทั้งหมดนี้ได้เซอร์จิม แรดคลิฟก็จะกลายเป็นเจ้าของส่วนใหญ่ของแมนยูและนอกจากนี้แล้วทางเซอร์จิม แรดคลิฟเองก็ยังวางแผนที่จะระดมทุนสำหรับที่จะสร้างสนาม oldtrafford แห่งใหม่ด้วยเงินของตัวเองโดยที่จะไม่ง้อหุ้นส่วนอย่างตระกูลเกลเซอร์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็